ความสนใจเรากินเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปให้แม่ดำ ไปตามมันที่ไหน อืมอืมกินเข้าไป แม่เจอลูกเศรษฐีอยู่ ดำ วุ่นวาย วันนี้วันที่สามเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ วันนี้ก็ให้ข้าวน้องหมาจุดแรกก็คือแม่ด่างสหกรณ์เครดิตยูเนียนธรรมรังสี วันนี้สงสัยท่ามันจะหิวมันวิ่งไปรับ อ่าข้างหน้านู่น ไม่ใช่รออยู่หน้าประตูสหกรณ์นะ ไปรับสักไกลเลย แล้วก็วิ่งตามมา แล้วก็มากินข้าวอยู่เนี้ยวันนี้เขาเปิดทำการวันอาทิตย์ อ่า กินเข้าไปกระดูกเยอะแยะแต่เล็กก็ให้มาเมื่อ เมื่อวานนะเราก็มาต้ม ตอนเย็นก็ให้หมาที่บ้านสี่ตัวนะ แล้วตอนเช้าก็เอามาแบ่งให้พวก ที่อยู่รายทางระหว่าง หนองพับ แหลมผักเบี้ยบางแก้ว นาพันสามก็ให้ไปเรื่อย โอ้โห เลือกกินแต่กระดูกไก่หมดเลย เหลือแต่ข้าว อ่า เคี้ยวก้วมก้วมก้วมฟันดีเลยก็นั่น เลาะหากระดูกไก่แล้ว อ่ะไปแล้วนี่แปดโมงแล้วเดี๋ยวแม่ดำเดินก็รอแล้วพวกมันวุ่นวายอยู่ ไอ้แก๊งปิรันย่าเนี่ยเที่ยวมาลุกลานสถานที่ของแม่ดำกันเดี๋ยว จะต้องไปดูดิถ้าเกิดมันไปลุกลานก็เรียกให้มันไปกินจุดชมวิว เบี่ยงเบนความสนใจเรากินเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปให้แม่ดำอืมไปแล้วอืมจุดให้เข้าน้องหมาจุดที่สามเนี่ยตอนนี้เรามาให้ ที่ไอ้ จุดชมวิว ที่เราเคยให้มันเมื่อปีที่แล้ว แล้วตอนนี้มันไปนู่นไปลุกลานสถานที่ ของแม่ดำเดิกผู้เดียวดายแม่ดำเดิกก็ไม่กล้ามาต้องเรียกมันมาเนี่ย สองตัวไอ้สองตัวนี่มันจะติดกันแจอยู่ น่าจะเป็นแม่ลูกกันแม่ดำหน้ายับกับแม่ดำผู้ดี มันก็วิ่งตามมาเนี่ยเหนื่อย เราขี่จักรยานมันวิ่ง แล้วแม่แดงก็ไม่ตามมาเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่ที่นู่น แล้วก็หายไปเดี๋ยวต้องไปนั่นแล้วแต่ว่าไอ้ ลูกแง่มันมาไม่ไหวมันเจ็บขาหน้ามันก็จะอยู่แถวแถวที่เดิมที่ให้กินนี่นะ โรงเกลือที่ไม่มีหลังคา อ่า ลมพัดเฉยๆแต่ว่าแดดร้อนหน่อยวันนี้ แม่แม่แม่แดงไม่ยอมตามมาเดี๋ยวต้องตามข้าวไว้ให้มันกิน แดงตกค้างอยู่ตรงเนี้ยตามไม่ยอมตามไป เลยวกกลับมาเห็นอยู่อยู่ตรงโรงตรงเนี้ยมีร่มเงาอย่างดีเลยมีร้านร้านร้านนั่งอย่างดี มาแสดงว่ามีคนทำนาเกลือเข้ามาพักเนี่ยตลอด เนี่ยก็เลยเอามาให้มันกินตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวเติมหัว ไอ อาหารเม็ดให้มันสักหน่อย เออพักนี้ กลุ่มก้อนชักไม่ค่อยสามัคคีกันแล้ว แต่ว่าสามัคคีกันอยู่สามตัวแต่ว่าพอมาจริงๆแม่แดง ไม่ยอมไปที่ไอ้ จุดชมวิว ส่วนไอ้ลูกแง่มันมาไม่ไหวขามันเจ็บ มันก็เลยต้องกระเซาะกระเซิงอยู่แถวๆนั้นแหละ เดี๋ยวจะไปเรียกมันที่ว่ามันจะยังอยู่รอกินข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาข้าวไปให้แม่ดำเดิกก่อนเมื่อกี้เห็นแม่ดำเดิก รออยู่แต่ไม่กล้าเข้าเพราะไอ้พวกนั้นพวกนี้มันจะรุมกัดเนาะ ก็เลยคุมเชิงอยู่ข้างนอกเนี่ยเราไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็รออยู่ที่ ไอ้โรงสูบน้ำนะ อ่ะกินเข้าไปเร็วๆดูวันนี้ วุ่นวายเยอะแยะหลายจุดหลาย มุม แต่ไอ้สองตัวนี่กินอิ่มแล้ว แม่ดำหน้ายับกับแม่ดำผู้ดีไปกินในที่จุดชมวิวจะนี้ตามมาเข้ารวมกลุ่มกับแม่แดงปิรันย่า นอนสบาย แม่แดงก็กิน กรีดกลัวแม่ดำพอแม่ดำมานี่ทำ หลบจะไม่ยอมกินข้าวกินปลา อ่ะ กินเข้าไปแล้ว จุด ที่สามเหมือนกันแหละอันเนี้ยไอ้ลูกแง่มันก็จะมาโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตัวเดียวแล้วเพราะมันขาเจ็บ ซ่าไม่ได้ มันจะต้อง อาศัยหลบอยู่ใกล้ๆผู้คนอาศัยกินไกลๆ นี่ก็ใส่ยาเหมือนกันเมื่อวานล่อไปสองเม็ดเนี่ยดูค่อยชั่วขึ้นหน่อย ขาไม่รู้ไปโดนอะไรมาเห็นเจ็บบาดเจ็บทั้งปีเลย โอ้แล้วก็ไม่ยอมให้จับด้วย ไม่รู้จะทำไงก็ต้องเอายาแก้อักเสบไปใส่ในข้าว ยัดในเนื้อไก่ให้มันนะ กินก็แล้ว กินละ เนี่ยถ้าเกิดมันกินหมดเนี่ยแสดงว่า มันกินยาไปแล้ว ให้กินเม็ดเดียวเนี่ยดูค่อยชั่วขึ้นหน่อยแล้วเมื่อวานบวม เดิน สามขาอยู่นั่น อืม แม่ดำเด็กก็ไม่รู้หายไปไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆทีแรก ที่พวกนี้มันทำไร่อยู่ เรียกหายเงียบเลยแล้วก็ไป ตั้งเสาไฟอะไรตรงนั้นด้วย เสียงมันดังวับวับมันคงไม่กล้ามา ไม่รู้วันนี้นะกลัวอดแหละถ้าเกิดไม่มีที่อื่นกินก็อดไป ไม่รู้จะไปตามมันที่ไหน จุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สอง ไปไปมากลายเป็นจุดที่ห้าเพราะว่ามาเที่ยวเนี้ย สามเที่ยวแล้วเนี่ย เมื่อเช้านี้ มา อีกพวกแม่แก๊งปิรันย่ามาเฝ้าซุ่มอยู่แถวเนี้ยแม่ ดำก็ไม่กล้าเข้ามา พอไปให้ข้าวพวกแก๊งแม่ปิรันย่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาอีกทีก็ไม่ยังไม่เจอแม่แดง ก็เลยกลับไปให้ข้าวไอ้ลูกแง่ เดินขาก็เยกก็เยกให้เสร็จ เลยกลับมาดูอีกทีว่าเออจะเจอไหมก็เจอจริงๆมันยืนกิ้งก้างกิ้งก้างรออยู่ข้างถนน รถลาก็วิ่งกันหน้าดูวันนี้หน้าหวาดเสียว ไม่รู้ไปไหนกัน เยอะแยะไปหมด วิ่งเยอะจริงๆวันนี้สังเกตดูรถ อ่าอ่ะกินก็ไป นี่กี่โมงแล้วเก้าโมงจะสิบโมง เดี๋ยวก็ต้องไปแม่เขียวลูกครึ่ง ไอ้ลายพาดกรยี่สิบสองนิ้วกับแม่นวลละออเมื่อวานไม่เจอ เลยเจอแต่แม่เขียวลูกครึ่งก็ไอ้แก๊ง กวนกวนเมือง กินกันอิ่มหมีพีมันแทบจะเหลือเลยของผู้การก็ ให้มาเต็มไปหมดข้าว เมื่อวานเนี้ยกินกันแทบจะเหลือเฟือนกพิโรกพิราบก็อาศัยกินด้วยอะไรนี่โอ้เยอะแยะไปหมด อ่าแม่ดำกินเข้าไปเดี๋ยวจะรีบไปแล้วนี่สายแล้ว อืมอืมกินเข้าไป อ่าจุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สี่ วันนี้มามาอีกแล้วไอ้ลายพัดกรยี่สิบสองนิ้ว กับแม่นวลละออเมื่อวานหายไปวันนี้ มาอย่างหิวโซเลย ไอ้ไอ้ไอ้ลายพัดกรนี่หิวโซเลยผมงับใจแต่แม่นวลนี่กินเนิบเนิบช้าๆไม่กระปุ่มตะปามเหมือนไอ้ ไอ้ลายพัดกร อ่ะรอกินกับหมดแล้วเว้ย ดูมัน ดูมัน กินกับหมดแล้วโอ้โหงับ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  จะไปแย่งเขาอีกดู ไม่เอาไม่เอาเนี่ย ดูดูดูมัน เออ อืม อ่านพวกกันลุกล้ำที่มาถึงนี่หรือว่าแม่เป๋นั่นไง วิ่งกระเด็กกระเด็กมาเนี่ย ไอ้นี่ แม่มอมตัวใหญ่ไอ้มอม เนี่ยมา วิ่งมาถึงนี่เลยแม่เลย นั่นนะ เดี๋ยวไปให้มันกินตรงนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาให้แม่เขียวลูกขึ้นกินที่เนี่ย ว่าเกี้ย แกงป่วนกวนเมืองนี่นะดูมัน โอ้ นกพิโรกพิราบเยอะ นี่จุดที่ ห้า จุดที่หกก็ปกติแต่ว่ามาเป็นจุดที่ห้าเนี่ยนี่ได้กินเขาหน่อย อ่า ต้องเทใส่พื้นบ้างใส่ ถ้วยบ้าง อ่า เดี๋ยวต้องเอาไปให้แม่ แม่เขียวลูกครึ่งเนี่ยรอแก้กลางแก้กลางเนี่ยเดี๋ยวไปที่มัน ให้พวกนี้กินให้อิ่มก่อน อืม มันวุ่นวายอย่างกันเนี่ย ดีแม่ดำเลยเอ้ย แม่เขียวลูกครึ่งเลยกลายเป็นจุดสุดท้ายไป เพราะว่าปกติก็จะเป็นจุดรองบ๊วยคราวนี้ไอ้พวกก็มาป่วน โอ้ก็เลยต้องพามันไปกินที่ประตูน้ำก่อนกินกันอิ่มหนำสำราญมันก็อยู่นั่นแล้วมันไปตามมาแล้ว แล้วก็ให้ไปเขียวกลับมากินที่ที่เดิมที่ของเขาเนี่ย อยากกินสบายเลยพอกัน ไม่มารบกวนแล้วเมื่อกี้โอ้วิ่งกันมาไปป่วนวุ่นวายไปหมด แก๊งป่วนกวนเมือง อ่ะทำไม กระดูกไก่ติดเหงือกเนี่ย อืม กินอิ่มแล้วไปเลยเนี่ยมาอีกแล้วไอ้ลายพาดกลอนก็มาแย่งครับ เออมันน่าไป ไปเลยไปเลย อืม